อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะคะ พี่ๆสมาชิก อาตื่นมาเช้านี้นะคะ จากฝนตกทั้งคืนเนาะก็เลยมาดูว่าน้องหมอนทองต้นเนี้ย มีรากงอกออกมาแล้วนะ ดูสิรากเดินโผล่เข้ามานะคะ นี่คือรากใหม่นะนี่นี่คือรากใหม่ขาวๆนะคะ อันนี้คือรากเก่าเขานะคะ รากเก่าเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนาะนี่นี่คือรากใหม่นะคะโผล่ออกมานะ นี่ค่อยๆแทงออกมาแล้วนะคะ นี่เต็มเลย ยาวด้วยนะคะ สุดยอด นี่ โผล่ออกมาแล้วโผล่ออกมาแล้ว นะคะ ตอนนี้ที่เจอก็คือเอ่อปัญหาเพลี้ยหอยนะคะ แล้วก็เชื้อราแต่ก็ดูแลไปตามอาการนะคะ ก็ทั้งฉีดป้องกันนะคะ ระยะป้องกันก็ สิบห้า วันครั้ง แต่ว่าตอนนี้ฝนตกบ่อยก็ เจ็ด วันครั้ง ห้า วันครั้งนะคะ เชื้อรา ดูดูดู นี่มาแล้วนะคะ คาเดิบคาเดิบคาเดิบมาแล้ว นี่จ้า นี่ นี่รากใหม่เห็นไหมคะ นี่ นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้พี่ๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกคนนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงจ้า